พลังงานคืออะไร พลังงานคือแรงที่ได้มาจากธรรมชาติที่ได้จากน้ำ แสงแดด ลม เชื้อเพลิงธรรมชาติ ถ่านหิน น้ำมัน และก๊าซธรรมชาติ นอกจากนั้นยังได้พลังงานความร้อนจากใต้พิภพ แร่ยูเรเนียม ไม้ฟืน แกลบ และชานอ้อยเป็นต้น พลังงานที่ได้จากแหล่งต่างๆ ดังกล่าว เรียกว่าพลังงานต้นกำเนิด หรือ primary energy ส่วนพลังงานที่ได้มาโดยการนำพลังงานต้นกำเนิดดังกล่าวมาแปรรูป เพื่อใช้ประโยชน์ในด้านต่างๆ เช่น พลังงานไฟฟ้า ผลิตภัณฑ์ปิโตรเลียม ถ่านโค้ก และก๊าซหุงต้ม เราเรียกว่า พลังงานแปรรูปหรือ secondary energy ระบบการผลิตไฟฟ้าในประเทศไทยต้องใช้โรงไฟฟ้าประเภทต่างๆ เพื่อรองรับการผลิตจากแหล่งพลังงานเชื้อเพลิงที่แตกต่างกัน ซึ่งโรงไฟฟ้าแบ่งเป็นประเภทต่างๆ ดังนี้ โรงไฟฟ้าพลังงานความร้อน เป็นโรงไฟฟ้าที่ใช้พลังงานความร้อนจากการเผาไหม้เชื้อเพลิงต้มน้ำเพื่อสร้างไอน้ำแรงดันสูง มาเป็นพลังงานขับเคลื่อนกังหัน และเครื่องกำเนิดไฟฟ้า โรงไฟฟ้าพลังงานความร้อน ใช้เชื้อเพลิงหลายประเภท เช่นก๊าซธรรมชาติ ถ่านหิน ไม้ฟืน แกลบ ชานอ้อย เหมาะสำหรับเดินเครื่องเป็นโรงไฟฟ้าฐาน ที่ใช้เดินเครื่องผลิตไฟฟ้าตลอด 24 ชั่วโมง โรงไฟฟ้าพลังงานความร้อนร่วมเป็นโรงไฟฟ้าที่นำเอาเทคโนโลยีของโรงงานกังหันก๊าซและเครื่องกังหันไอน้ำมาทำงานเป็นระบบร่วมกัน โดยการนำไอเสียจากโรงไฟฟ้ากังหันก๊าซซึ่งมีความร้อนสูงถึงประมาณ 500 องศาเซลเซียส ไปผ่านหม้อน้ำและถ่ายเทความร้อนให้กับน้ำทำให้น้ำเดือดกลายเป็นไอ เพื่อขับกังหันไอน้ำที่มีเพลาต่อตรงไปยังเครื่องกำเนิดไฟฟ้าต่อไป ซึ่งโรงไฟฟ้าก๊าซในประเทศไทยส่วนใหญ่จะใช้โรงไฟฟ้าชนิดนี้ครับ เพราะมีประสิทธิภาพที่ดีกว่า เช่น โรงไฟฟ้าพระนครเหนือ โรงงานไฟฟ้าพระนครใต้ โรงไฟฟ้าน้ำพอง โรงไฟฟ้าราชบุรี โรงไฟฟ้าบางปะกง โรงไฟฟ้าจะนะ เป็นต้น ระหว่างที่เราให้น้องเอ็นพักอยู่นั้น ผมจะมาเล่าต่อครับ พลังงานทดแทนคือพลังงานที่ใช้แทนน้ำมันเชื้อเพลิง ซึ่งเป็นพลังงานที่ใช้กันอยู่ทั่วไปในปัจจุบัน เช่น พลังงานลม พลังงานแสงอาทิตย์ พลังงานก๊าซชีวภาพ และอื่นๆ แหล่งพลังงานเหล่านี้เป็นพลังงานหมุนเวียน แต่ไม่สามารถทดแทนพลังงานที่เสียไปของน้องเอ็นได้นะ ซึ่งเราจะสามารถแบ่งตามแหล่งที่ได้มาเป็นทั้งหมด 2 ประเภทครับ คือพลังงานทดแทนจากแหล่งที่ใช้แล้วหมดไป เรียกว่าพลังงานสิ้นเปลือง ได้แก่ถ่านหิน ก๊าซธรรมชาติ นิวเคลียร์ หินน้ำมัน และสายน้ำมันเป็นต้น และพลังงานทดแทนอีกประเภทหนึ่ง เป็นแหล่งพลังงานที่ใช้แล้ว สามารถหมุนเวียนมาใช้ได้อีก เรียกว่าพลังงานหมุนเวียน ได้แก่แสงอาทิตย์ ลม ชีวมวล และน้ำเป็นต้น ต่อมาผมจะพาน้องเอ็นมานอกสตูดิโอมาดูกันต่อถึงพลังงานสิ้นเปลืองคือแหล่งพลังงานจากใต้พื้นดิน ซึ่งมีปริมาณจำกัดเมื่อใช้หมดแล้วไม่สามารถสร้างขึ้นมาใหม่ได้ทันความต้องการในเวลาอันรวดเร็วโดยจะต้องใช้เวลานานกว่า100 ล้านปีที่จะสร้างขึ้นมาอีกได้ ตัวอย่างของเชื้อเพลิงพลังงานที่ใช้แล้วหมดไปได้แก่ถ่านหินก๊าซธรรมชาติและแร่ยูเรเนียมเป็นต้น น้องเอ็นและทุกคนรู้ไหมครับพลังงานที่ใช้กันอยู่ทุกวันนี้ส่วนมาก นำมาจากแหล่งพลังงานสิ้นเปลืองเช่น เชื้อเพลิงฟอสซิลจำพวกน้ำมันดิบถ่านหินและก๊าซธรรมชาติ ทุกคนและน้องเอ็นเคยสงสัยไหมครับทำไมถึงเรียกเชื้อเพลิงฟอสซิล ผมขอย้อนภาพกลับไปเมื่อ1 ล้านปีก่อน หลังจากผ่านมาประมาณ1 ล้านปีจากภาพที่เราทำเป็นตัวอย่างให้ดูเมื่อกี้เอ๊ะ ทำไมน้องเอ็นใส่หน้ากากมาล่ะครับ อ๋องั้นเดี๋ยวขออธิบายเรื่องที่กล่าวมาข้างต้นก่อนละกัน คำตอบคือเชื้อเพลิงนี้เกิดขึ้นจากซากพืชซากสัตว์ที่ทับถมอยู่ใต้ดินมานานนับล้านปีจนเปลี่ยนเป็นฟอสซิลจากนั้นเปลี่ยนแปลงตามธรรมชาติกลายเป็นน้ำมันดิบถ่านหินและก๊าซธรรมชาติแต่ปัญหาคือไม่สามารถหาเชื้อเพลิงมาทดแทนความต้องการในการใช้ได้ทัน โลกเราต้องใช้เวลานานเป็นล้านปี กว่าจะผลิตน้ำมันแต่ละลิตรได้ นอกจากนี้ยังก่อให้เกิดมลพิษต่อสิ่งแวดล้อมอีกด้วยนะครับ เพราะการเผาไหม้ของเชื้อเพลิงจะก่อให้เกิดมลพิษออกมาด้วยเช่นฝุ่นละอองเขม่าวควันไนโตรเจนคาร์บอนมอนอกไซด์คาร์บอนไดออกไซด์และก๊าซซัลเฟอร์ไดออกไซด์เป็นต้นนะครับ
จากวิดีโอที่ได้ดูไปเป็นเรื่องที่มาของพลังงานความร้อนเบื้องต้นและโรงไฟฟ้าพลังงานความร้อนตอนนี้ทุกคนพอจะทราบถึงแหล่งที่มาของไฟฟ้าที่เราใช้กันอยู่ทุกวันนี้กันบ้างแล้วนะครับอ้าวนั่นน้องเอ็นยังไม่ได้ออกมาเหรอ งั้นระหว่างนี้พี่ยังห้อยขอไปพาน้องเอ็นออกมาก่อนแล้วเดี๋ยวคราวหน้าจะมีเรื่องเกี่ยวกับพลังงานอะไรมาเล่าอีกติดตามชมกันต่อนะครับบ๊ายบาย
กองศึกษาและประสานงานพลังงานนิวเคลียร์หรือกองศึกษาและพัฒนาโรงไฟฟ้าฐานสำนักงานปลัดกระทรวงพลังงาน